ละ อ่ะ
Ça va?
ไปอ่า
Bon anniversaire!
ฮันนี่เค้ก
Happy birthday to you!
โอเค merci beaucoup ขอบคุณนะครับ ลูกชาย โอเค
Ok, Sato. Sauf.
<laughs> ผัดกะเพราไปหาปาปีโอ้ยลูกชายก็เซอร์ไพรส์หมามีวันนี้วันเกิดหมามีนะโอ้ยอ่าอ่าอ่าทีนี้
Tiens, voilà.
มา ดานีแวกแซกดานีแวกแซกจากทุกคน อ่าชองเต้ชองเต้ปาปี้ชองเต้อ่ะโชคดีโชคดีดานีแวกแซกสุขสันต์วันเกิด
Santé! Santé!
Happy birthday อุ๊บปะเถง่ายแต่ท้อง
Attention, toi.
โอ้ย ลูกชายมา มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ฮึบนี่เซอร์ไพรส์อย่างสวยงามเลย โอ้ยนี่ เดี๋ยวก่อนนะ มีชื่อร้านของเขาด้วย นี่ให้เห็นชื่อร้านกันเลย
Eh, attention, il va tomber.
เว้ยมอเมกำสา <laughs> สามีบอกเดี๋ยวเดี๋ยวหกเขมรนะอดกินกันหมด <laughs> ขอบคุณขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกชายโอ้ยว่าทำไมเดินป่วนมาป่วนไป เอ้ย
Voilà.
<laughs> โอ้ยทีนี้ก็ตัดแบ่ง
Attends.
เออ ใช่อ่ารอน้องก็บอกรอน้อง
Encore.
ลูกชายคนโตเป็นใบ้เนาะเขาบอกเดี๋ยวรอน้องมามาตัดนุกกี้เอาสิอ่ะพี่
Ok.
<laughs> โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้ก็แก่ขึ้นมาอีกปีเนาะทุกคนเราก็มีอายุเพิ่มขึ้นกันไปเกิดมาแล้วก็เดินสู่เส้นทางแห่งชีวิต ไปจนถึงจุดสุดท้ายของชีวิตเนาะวันนี้ก็แอด somphong rinder ก็ห้าสิบหกปีห้าหก <laughs> ก็เลยวันนี้ลูกชายเข้ามาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่เนาะก็เลยกินข้าวกินอะไรเสร็จเขาก็เลยยกออกมาเซอร์ไพรส์เค้กน่าอร่อยมากเลยเค้กสตรอเบอรี่ซะด้วย โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวอ่าแอดสมปองก็จะมาทักทายเพื่อนๆต่อไปอีกเรื่อยๆเนาะวันนี้ ก็
Petite moque.
สุขสันต์วันเกิดเรียบร้อย แก่มาอีกหนึ่งปี แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรที่เพื่อนๆมีให้เนาะแอดสมปองก็อาจจะยังเข้าไปอ่านในเฟซยังไม่ครบไม่ถ้วน เพื่อนบางกลุ่มก็ยังไม่ได้รับข้อมูลจากเฟซบุ๊กเนาะว่า วันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ เฟซบุ๊กคุณสามีก็ไม่ได้ไม่ได้ข้อมูลคุณสามีบอกทำไมถึงไม่มีข้อมูลว่าเธอวันเกิด ก็เลยบอกสงสัยจะเป็นตอนนั้นที่เคยบล็อกช่องตัวเองเพราะว่าที่มีเขาเรียกแฮกเกอร์เข้าเนาะ ตั้งแต่สมัยเปิด ยูทูบแรกๆอ่ะ แล้วทีนี้ก็เลยตอนนี้วันเกิดก็เลย เหมือนกับ ไปยังไม่ทั่วถึง ก็โอเคขอบคุณมากๆทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจทุกคำอวยพรนะคะขอให้คำอวยพรทั้งหมดกลับคืนไปหาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใช้เก็บใส่ในช่องเย็นก่อน
Ah, il y a plastique.
ไว้พลาสติกไว้เดี๋ยวละลาย Happy birthday คุณแม่มี <coughs> ลูกชายเซอร์ไพรส์ เลยบอกว่าเดี๋ยวรอลูกสาวอีกคนหนึ่ง <laughs> เอาเอาเอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเดี๋ยวละลายหมด ลืมเปิดตัดจนเสร็จแล้วว่าลืมเปิดคลิปอุ้ยมารับประทานด้วยกันจ้า <laughs> มารับ มารับประทานด้วยกันจ้าดูสิคะโอ้ยตัดจนเสร็จแล้วลืมเปิดโอเคมามามารับประทานเค้กด้วยกันจ้า มารับประทานเค้กด้วยกันอ่ะอ่ะได้สักหน่อยก็ยังดี มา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 รับประทานด้วยกันมารับประทานด้วยกันจ้า มามารับประทานด้วยกันค่ะ เค้กสตรอเบอรี่อร่อยอร่อยค่ะทุกคน
Mm.
อืม พอเป็นเค้ก เค้กไอศครีมเนาะ
Mm.
อร่อย
นอกจากนี้คิมจองอึนยังมีอีกเป้าหมายสำคัญ นั่นคือข้อเท็จจริงที่ว่าเกาหลีเหนือยังคงห่างไกลการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธที่สมบูรณ์แบบ เพราะตามปกติหลังจากที่ยิงขีปนาวุธขึ้นสู่อวกาศแล้ว หัวรบจะแยกออกจากตัวขีปนาวุธและ
K K
อืม
เพื่อเทคโนโลยี
Mm.
ห้า
นำขีปนาวุธกลับโลก
อืมสี่
T
ซึ่งจะต้องสามารถทนกับความร้อน
อ๋อสี่เจ็ดเจ็ด
และแรงดันมหาศาลซึ่งเกิดขึ้นขณะพุ่ง
ถามลูกชาย
ทะลุผ่านชั้นบรรยากาศ
K K
ว่าราคาเท่าไหร่ก็บอกสี่เจ็ดเจ็ด
สู่พื้นโลก แต่ในการทดสอบหลายครั้งที่ผ่านมาเทคโนโลยีดังกล่าวของเกาหลีเหนือประสบความล้มเหลวมาโดยตลอดทำให้เกาหลีเหนือต้องเดินหน้าทดสอบยิงขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าวให้ประสบความสำเร็จและสมบูรณ์แบบ
อืม อ๋อ บอกก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ห้าร้อยกว่าก้อนนี้สี่ร้อยกว่า
การทดสอบยิงขีปนาวุธในวันนี้ดูเหมือนขีปนาวุธของเกาหลีเหนือจะเคลื่อนที่ในลักษณะวิถีโค้ง
อร่อยค่ะทุกคน
นั่นคือขีปนาวุธจะเดินทางขึ้นไปในอวกาศระดับสูงมาก
แม็กซี่เชอรี่
คือกว่า สองพันกิโลเมตร และตกจากพื้นโลกในแนวดิ่งลงสู่เป้าหมายไม่ไกลจากจุดที่ยิง เห็นได้ชัดว่าเป็นการทดสอบยิงขีปนาวุธพิสัยไกลโดยไม่ต้องขาด
อร่อยค่ะ
โดยไม่ต้องผ่านขออภัยครับ โดยไม่ต้องข้ามผ่านน่านฟ้าญี่ปุ่น หากการยิงขีปนาวุธในวันนี้ถือว่าล้มเหลวก็น่าจะบอกได้ว่าเป้าหมายความสำเร็จในการพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธของเกาหลีเหนือนั้นยังอยู่อีกไกลแค่ไหนนะครับ เป้าหมายของเกาห หลีเหนือไม่ใช่เพียงแค่หวังข่มขู่คุกคามญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เท่านั้น แต่ยังหวังเทียบชั้นขีปนาวุธตัวทิ้งตัวพิสัยไกลข้ามทวีปติดหัวรบนิวเคลียร์หรือ
เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ
ไอซี
Mhm.
บี เอ็ม ของสหรัฐด้วย
อืมปิดจมูกก่อน
อย่างไรก็ดี หากเป้าหมายของเกาหลีเหนือคือการข่มขู่ให้ญี่ปุ่นกลัว
อ้าว <laughs>
ก็ถือว่าเกาหลีเหนือคิดผิด
กินไอ
และกำลังส่งผลให้เกิดผลกระทบตรงกันข้าม
จมูกกินไอศครีมอ่ะ
เพราะการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือ ประกอบกับจีนที่ส่งสัญญาณคุกคามทางทหารต่อไต้หวันหนักข้อขึ้น
อืม
ก็ยิ่งทำให้ญี่ปุ่นต้องคิดหนักขึ้นเช่นกันในการกลับมาหาความแข็งแกร่งทางทหาร
อมเปรี้ยวอืม หวานอมเปรี้ยว
และศักยภาพของอาวุธยุทโธปกรณ์
อื ม อร่อยอร่อย
จากที่ผ่านมาญี่ปุ่นต้องระงับความทะเยอทะยานเรื่องนี้ ตามรัฐธรรมนูญของประเทศที่กำหนดไว้หลังญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง โดยในเดือนหน้ารัฐบาลญี่ปุ่นมีแผนการที่จะปรับแก้ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงแห่งชาติรวมถึงเอกสารสำคัญอื่นๆ เกี่ยวกับการป้องกัน ประเทศ
Eh ben,
ซึ่งรวมถึงเตรียมเสนอเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมและป้องกันประเทศเพิ่มเป็นสองเท่าในช่วงทศวรรษหน้า
อ๋อ ดูข่าวกันไปด้วยกินไปด้วย
non, ça c'est
และเสนอให้ติดตั้งขีปนาวุธโจมตีเป้า
coréen,
อืม
หมายจากระยะไกล ท่ามกลางกระแสข่าวว่ากำลังเจรจาขอซื้อขีปนาวุธแบบโทมาฮอคนับร้อยร้อยลูกจากสหรัฐ
américain.
นั่นจะทำให้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นจะมีศักยภาพในการโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปถึงดินแดนของจีนและเกาหลีเหนือครับ
ไปติดตามความคืบหน้าวิกฤตรัสเซียยูเครนกันบ้างนะคะ ล่าสุดทางรัสเซียได้เรียกตัวทูตของอังกฤษมาชี้แจงค่ะ หลังจากพบเบาะแสว่ามี
อันนี้ลูกสาวกลับมาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว อ่ะแล้วป๊าปี้อ่ะ
อ่ะไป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  อ้าว ปะปี้หาย
เข้าห้องน้ำไปแล้ว
เอาเป่าก่อนเร็วๆเป่าก่อน
อ่า
อ่ะเร็วๆเดี๋ยวเราจะถ่ายแล้ว
ป๊าปี้เข้าห้องน้ำไปแล้ว
เป่าเค้กก่อน
อ่าอ่า
เอาแม่เป่าสิ อ่ะเร็วเป่า
อืม
อ่ะเป่าเป่าเค้ก
กันนะ สาธุ
Happy birthday นะจ๊ะ
อืม
สั่งเค้กไว้นี่ อ้าว ป๊าปี้เนี่ยกินเค้ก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 
อ้าว
อ่ะ
ไม่กระซิบกระซาบป้าปี้ป้าปี้งอนไปแล้ว
บอกแล้วก็ป๊าปี้เขากลับมาป๊าปี้เขาบ่นว่าวันนี้มันเกิดหมามีนะเขาทำหน้าโกรธหนู
อะไร อะไร
หนูเลยบอกว่าจุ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 
อืม นึกก็ลูกลืมวันเกิดแม่งอนแบบปีคนแก่เนาะโอเคยังไงก็มีความสุขกันทุกคนนะเฮงเฮงรวยๆกันทุกคนนะลูกทำงานงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จกันนะลูกโอเคมาเซอร์ไพรส์แม่กัน